หน้าร้อน
โอ้โห
ใช้ทูหมดสิทธิ์ตั้งแต่ร้านข้างล่างแล้วไม่มี
นี่ยังมีอยู่นะ
ถูก
อ้าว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 
แต่ทูไม่มี
หมายถึงตรงเนี้ย
ตรง
แม้ตรงเนี้ย
ตรงร้านค้าหนูก็ไม่มีแล้ว
มาทำอะไรกันครับเนี่ยมาทำอะไรกันครับ <laughs> อยู่บ้านดีๆไม่ชอบ <laughs> เดินง่ายครับเดินง่าย <laughs> มือใหม่เดินได้ครับ ก้าวแรกกูก็ลำบากแล้วครับ
แต่พอขากลับแต่รอบที่แล้วมันร้อนค่ะพี่ฝนมันมันร้อนมากเลย
อ้าวอ้าวอ้าว
อันนี้ยังแบบเย็น
อันนี้เราเดินประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงใช่ไหม
ขาลงเนี่ยค่ะพี่
ครับ
หนูว่าประมาณชั่วโมง
ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงนิด
สิ่งที่เราต้องการก็คือวิว
รอบที่แล้วมา อันนี้อันนี้ฝนมันตก
เฮ้ยตรงนี้
ต่ำมากแล้ว
สวยว่ะ
ต้นอะไรพี่รู้ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
กาแฟเหรอ
น่าจะกลับไป
เพราะว่ามันปลูกเยอะเลยมันตั้งใจปลูกนะ
อืม
ไหวไหมพี่ดา
ออกเป็นหมาเลยเนี่ย
ก็ว่าขุดหาอะไรอ่ะ
หาหน่อไม้มั่ง
มันต้องวิ่งแล้วไหมเนี่ยนะชันเข่าปวดขา
ไม่ต้องวิ่งหรอกเดี๋ยวล่วง ถ่ายวิดีโอให้
โอเคขอบคุณ ค่ะ
<laughs>
ก็ไม่ใหม่มาก มันเป็นแบบว่า ตำรวจแล้วแบบ โดนปลด แล้วหัวหน้า ก็แบบไม่อยากให้คนนี้หัวหน้า
เดินเข้าเป็นลูกถึงลูกจะเดินไม่ค่อยเก่ง
ไปขอไอ้คนใหญ่อะ แล้ว เขาก็ให้
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
ใบกระโดด
ใบกระดู เมาไหม ดูแล้วเมาไหม
ไม่เมา
ไม่เชื่อ
ไม่
เออ จริงๆ แน่ใจ โอเค ไหนขอลองหน่อย
น่าพัก
ขอดมเลยนะ
เดี๋ยวโดน
วันนี้ก็หาเองเหรอ ไม่ได้ซื้อ
หาหาเองนะพูดเอง
อืม มันไม่ฉุนอ่ะ
take care กันตามทางนะครับ ทางเดินไปน้ำตกวาแหมะคี ช่างหาลือโหดเหลือเกิน
ไปนิ้วโป้งแล้วเนี่ย
ค่อยๆไป
เราต้องเดินเข้าลุยเข้าไปตรงนี้ แต่คิวกินไปหนึ่ง เส้นทางเดินไป น้ำตก วาแมะคี อันนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับ เห็นแพรมๆแล้ว หาเส้นทางปีนป่าย ขึ้นลง กันมา จากทางโน้น ในที่สุดเราก็มาถึงน้ำตกวาแมะคี อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก หลังจากฝ่าฟันเส้นทางมา